สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว ต่อความยาวสาวความรวย 5 ราศีนี้ มีนามหาเฮง คลิปนี้นะคะเป็นการเปิดดวงคน 5 ราศีที่เรียกได้ว่าดวงดีสุดประจำเดือนมีนาคมนี้กันเลยค่ะ ก่อนอื่น ATube ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ร่วมให้กดปุ่ม Super Thanks ส่งมาให้นะคะ เป็นพระคุณอย่างสูงเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะเป็นการจัดอันดับ 5 ราศีดวงดีที่สุดประจำเดือนนี้กันค่ะ มาเริ่มกันเลยที่อันดับที่ 5 นะคะ นั่นก็คือท่านที่เกิดในราศีกรกฎ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 15 กรกฎาคม ถึงวันที่ 16 สิงหาคมค่ะ ดวงเดือนมีนาคมนี้นะคะ ดวงชะตาของท่านที่เกิดราศีกรกฎจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ เปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นมากๆด้วยค่ะ ความสำเร็จมาเยือนตั้งแต่เดือนมีนาคมนี้เป็นต้นไปเลย ดวงดีทั้งการงานและการเงิน โดยเฉพาะเรื่องการเงินถือว่าดีมากๆ ความสำเร็จด้านการเงินเริ่มปรากฏ ชาวราศีกรกฎมีโอกาสรับทรัพย์รัวๆจากหลากหลายช่องทางเลยนะคะ เคล็ดลับเสริมดวงขอแนะนำให้ชาวราศีกรกฎทำบุญช่วยเหลือคนชรายากไร้ อานิสงส์จะส่งผลให้ชีวิตก้าวหน้าดีขึ้นไปอีกขั้นด้วยค่ะ มาต่อกันที่อันดับที่ 4 เลยนะคะ นั่นก็คือท่านที่เกิดในราศีเมถุน หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 14 มิถุนายน ถึงวันที่ 14 กรกฎาคมค่ะ ชีวิตเปลี่ยนจากร้ายกลายเป็นดีมาก ดวงชะตาดีขึ้นเยอะมากๆ เมื่อเทียบกับช่วงที่ผ่านมา สิ่งไหนที่เคยคาดหวังในอดีต จะได้สมหวังในช่วงนี้ แถมบุญวาสนาด้านการเงินมาเยือน ชาวราศีเมถุนมีโอกาสได้รายได้เข้ามาเยอะมากๆ แถมยังมีเกณฑ์ได้ลาภก้อนใหญ่อีกด้วยนะคะ เคล็ดลับเสริมดวงขอแนะนำให้ไปทำบุญถวายปัจจัยค่าไฟจำนวนเท่าอายุย่าง ยกตัวอย่างก็คืออายุปัจจุบันและบวกไป1 อานิสงส์จะส่งผลให้ความก้าวหน้าสมหวังมาเยือนชีวิตท่านนะคะ มาต่อกันที่อันดับที่ 3 แล้วค่ะ นั่นก็คือท่านที่เกิดในราศีเมษ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 13 เมษายน ถึงวันที่ 13 พฤษภาคมค่ะ เมื่อดาวมฤตยูโยกย้ายออกจากดวงชะตา ส่งผลทำให้ดวงชะตาของชาวราศีเมษดีขึ้นทีเดียวแบบ 2 เท่า สิ่งไหนที่เป็นปัญหาก็จะคลี่คลายไปในช่วงนี้ค่ะ ส่วนเรื่องการเงินถือว่าดีในด้านรายได้ขาเข้า รายได้ดีไม่มีปัญหา แต่ปัญหาคือรายจ่ายที่เยอะมากๆ ช่วงนี้มีเหตุให้ต้องใช้จ่ายตลอด จ่ายนู่นจ่ายนี่ แต่ละอย่างก็จำเป็นทั้งนั้นด้วยนะคะ เคล็ดลับเสริมดวงค่ะ หลังดาวมฤตยูย้ายก็เหมือนยกภูเขาออกจากอก ขอให้ชาวราศีเมษหาโอกาสไปทำบุญบริจาคตามมูลนิธิ การช่วยเหลือสังคม ช่วยเหลือคนเจ็บคนป่วย เพราะอานิสงส์จะส่งผลทำให้การงานก้าวหน้า ชะตาสดใสนะคะ มาต่อกันที่อันดับที่2แล้วค่ะ นั่นก็คือท่านที่เกิดในราศีมีน หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 14 มีนาคม ถึงวันที่ 12 เมษายนค่ะ ช่วงนี้ลุยได้ให้ลุยเต็มที่เลยนะคะ จังหวะดวงกำลังดีมากๆ ยิ่งขยันก็ยิ่งประสบความสำเร็จมากๆ ไม่ว่าจะทำงานแนวไหนก็สำเร็จสมหวังดังใจหมาย ส่วนเรื่องการเงินถือว่าดี ฐานะทางการเงินของชาวราศีมีนดีขึ้นเรื่อยๆ มีรายได้เข้ามาเยอะขึ้นกว่าแต่ก่อนมากๆ แถมหวังโชคลาภก็จะสมหวังอีกด้วยนะคะ เคล็ดลับเสริมดวงค่ะ ขอแนะนำให้ชาวราศีมีนหาโอกาสไปไหว้พระปางสมาธิเช่น หลวงพ่อโสธร อานิสงส์จะส่งผลทำให้ชีวิตก้าวหน้ารุ่งเรืองเกินใจฝันเลยนะคะ แล้วเราก็มาส่งท้ายกันที่อันดับที่1ค่ะ นั่นก็คือท่านที่เกิดในราศีมังกร หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 14 มกราคม ถึงวันที่ 12 กุมภาพันธ์ค่ะ ชาวราศีมังกรดวงชะตาดีขึ้นมากๆ เมื่อเทียบกับช่วงที่ผ่านมานะคะ สิ่งดีๆ ความสำเร็จ ชาวราศีมังกรกำลังจะทยอยเกิดขึ้นต่อจากนี้แล้วค่ะ แล้วก็จะมีมากขึ้นไปเรื่อยๆ ส่วนเรื่องเงินบอกเลยว่าความขยันหมั่นเพียรเท่านั้น ที่จะทำให้ร่ำรวยขึ้นมาได้ หากทำงานหลักควบงานเสริมไปด้วยก็จะปังมากๆเลยนะคะ เคล็ดลับเสริมดวงค่ะ ขอแนะนำให้ชาวราศีมังกรไปทำบุญช่วยเหลือคนพิการยากไร้ อานิสงส์จะส่งผลทำให้ชีวิตก้าวหน้าไกลเกินฝันเลยนะคะ เอาละค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของเปิดดวงมีนามหาเฮง 5 ราศีที่เตรียมคว้าเอาไว้ให้ได้เลยนะคะ สำหรับคลิปหน้าค่ะ จะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามรับชมกันได้เลยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ